สวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากิน ก้อยขมค่ะ ก้อยขมแซ่บๆค่ะ ขมอีหลี สมชื่อ ผักเฮาก็มีหลายอย่างค่ะ <coughs> มีผักตูม แล้วก็มีผักอีเลิศหรือผักนางเลิศเนาะค่ะ แล้วก็ผักหนอก ผักกาดขาว มะแข้งค่ะมะแข้งหรือมะเขือพวงเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้คือลิ้นฟ้าค่ะ ข้าวก็ฮ้อนๆค่ะ นึ่งใหม่ๆค่ะ มามากินนำกันค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นไม่อาย โอ้ยอหย่างน้อพี่น้องเอ้ย น้ำท่วม โลกปกเปก <laughs> ใส่ลูกโดดมึงฟัง ถ้ามากินดิบกับบนคนอีสานเนาะค่ะ แซ่บคัก ขอโทษขออภัยด้วยค่ะผู้เพิ่นบ่กินดิบ คนอีสานบ่กินดิบก็มีอยู่คือกันล่ะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ของ มาคัก ลูกโดดนำ แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก ใช้ละส่วนมันผักก็ได้ยาวคัก ปลูกใส่กระถางดอกไม้ พอดีกินข้าวแลง สี่ห้าโมง ลูกโดด อืมไม่สุกหวานมาจังหน่อยนี่ อืม อืมกินผู้เดียวก็แซ่บคัก มาเด้อลูกหลานเอ้ย ไปกรุงเทพกรุงไทย อยู่ไกลอยู่ไกลไม่กินน้ำยาย พวกน้ำท่วมครับ มากินน้ำยายเด้อ ให้ทำใจเด้อเป็นกำลังใจ ผู้มีทุกข์มีอันนั้นก็ได้ ให้หายทุกข์หายโศกเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ <coughs> ให้กินข้าวน้ำยายเด้อลูกหลานเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อ ผู้ใหญ่พี่น้องเพิ่นซื้อโคโควิดก็ได้ ให้อยู่ดีมีแห้งให้มีความปลอดภัยเด้อ ยายเป็นห่วงลูกลูกหลานหลาน เบิดสุผู้สุคนเด้อ เอา กูอยู่บ้านอยู่เฮือนกินข้าวบ่แซ่บก็มากินน้ำกันเด้อค่ะ ก้อยขมค่ะ ผักนางเลิศ ขนาดผักอีเลิศเป็นว่าบ่สุภาพแต่ว่ามันเป็นคำ ที่พ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นเนาะค่ะ เห็นไหมบักตูมเนี่ย ทำแข็งก็ แซ่บคัก นี่ลูกหลานมากินน้ำมึงเด้เนาะ ผักนองนี่ก็แซ่บคัก มาอยู่หัวหน้ากันเลยอีแตกกันยังนำมาอยู่ <laughs> มันคักหลายบัด <laughs> พี่น้องเอ้ยเอาธรรมศาสตร์บ้านหน้า เขาทำไมไปกี่กับแม่งคุ้ยแล้วเนาะ เจ้ามาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง <laughs> เกี่ยวหญ้าไปง่วงเขาเจ้า เอาอยู่ข้ามพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อืม ผักก็กินหลายอยู่พี่น้องแล้วมันหลายผักอะไร แล้วก็กินผักหยังเนี่ย แซ่บคัก โดนกินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลายเดือนเมื่อไรจังได้กิน ก็เลยแซ่บ มาแข่งกับอ้ำน้ำแต่กัน เครื่องโลได้ค่ะลาบ มันกินเบิดผู้เดียวก็สิคักเติบแล้วเนาะ ซาพุ่นน่ะ พ่อน้องพี่น้องบัดนี้คักขนาด แซ่บหลาย ก่อนสิจากไปยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวด้วยค่ะสวัสดีค่ะ